มันน้อยแต่มัน
มันก็เป็นอันตรายนะ
อยู่ในบ้านด้วยตอนนี้
ใช่
มันเหมือนความตายส่งไปหาที่บ้านตอนนี้
มันสะสมไงอาจารย์
โอ้โห
น่ากลัวเลย
ไอ้ตกลงโปรเจกต์นี้มันดีหรือมันไม่ดีเนี่ยฮะ
นี่ไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นเหตุ
สวัสดีครับ เป็นผล
ผมภาสกร
ผมวรวิทย์นะครับ
วันนี้
มาทำอะไร
มาไกลถึงชัยบาดาลลพบุรีอาจารย์
ลพบุรีอ้าววันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะ
เขาเรียกว่า ได้รับเกียรติเป็นผู้ร่วมซักถาม
ครับผม
เรื่องงานอะไรอาจารย์
อ้าววันนี้ขออนุญาตเรื่องโครงการวิจัยนวัตกรรมการควบคุมก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์
ผม คือ
จากกระบวนการผลิตก๊าซชีวภาพ
อาจารย์เชื่อไหมตั้งแต่เขาบอกให้มาเนี่ยไอ้ไฮโดรเจนซัลไฟด์คือหนึ่งงงสองคือว่าจำมันไม่ได้สักที
งง และที่ไปหามาทั้งคืน
คือ แต่ไปหามามันก็คือไอ้ก๊าซไข่เน่านี่เอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา จะตามไปดูว่ากระบวนการการจัดการก๊าซไข่เน่าหรือไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยของที่ตำบลท่ามะนาว
ท่ามะนาว
อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีเนี่ยเขามีงานวิจัยอะไรใหม่ๆดีๆมานำเสนอครับผม
เขามีของดีเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าข้างในมีอะไรโอเคครับเชิญไปพบเลย
ครับ ครับผม เชิญ ครับ
เนื่องจากเรามาจากแดนไกลนะครับนะ ผ่านด่านตำรวจมาหลายด่านนะครับผ่านกล้องมาเยอะนะครับก็ตบมือให้กำลังใจพวกเราสักนิดได้ไหมครับ โอเคนะครับวันนี้คณะผู้วิจัยนะครับนะท่านจะมาบอกว่าวิธีแก้ปัญหาเรื่องก๊าซไข่เน่าเนี่ย นะครับมันมีปัญหาและปัญหาจะแก้ยังไงแต่ก่อนอื่นนะผมว่าเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าว่าใครเป็นใครตบมือต้อนรับหัวหน้าโครงการนี้เลยครับ
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.วรนุช แจ้งสว่างค่ะปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สาขาวิชาวิศวกรรมพลังงานค่ะคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะตัวเองเนี่ยนะคะเราจบการศึกษาทางด้าน พลังงานโดยตรงนะคะทั้งระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาเอก
สวัสดีครับ ผมชื่อสุขสมแจ้งสว่างนะครับ ปัจจุบันนั้นจริงๆก็ทำธุรกิจอยู่นะครับ แล้วก็ทำวิจัยอยู่ด้วยนะครับ ผมจบปริญญาโททางด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมจากประเทศเนเธอร์แลนด์ นะครับ ผมดูข่าวแล้วสะเทือนใจก็คือเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ก็มี พนักงานลงไปล้างท่อระบายน้ำแถวกรุงเทพนะครับเสียชีวิต
แค่ท่อระบายน้ำเนี่ยครับอาจารย์
ใช่ครับเป็นบ่อเก็บน้ำนะครับ เสียชีวิตไปอีก4ช่วยขึ้นมาได้นะครับ หายใจได้แต่หมอช่วยไม่ทัน เพราะว่าถ้าเลือดเป็นกรดแล้วอสมต้องเรียนรู้นะฮะถ้าเลือดเป็นกรดแล้วนี่วิธีการอย่างเดียวที่จะช่วยชีวิตได้คือต้องถ่ายเลือด หรือไม่ก็คือจะต้องเข้าไปที่ พูดง่ายคือฐานเรืออย่างเดียว ใช้ออกซิเจนแรงดันสูง เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี้ไม่มีทางรอด
ขอโทษขอแทรกนิดนึงไอ้กรณีของการเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากตัวซัลเฟอร์เป็นหลัก
ไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับมันเข้าไปแทนออกซิเจนนะครับมันเข้าไปบล็อกเขาเรียกว่าฮีโมโกลบินก็คือเม็ดเลือดนะมันทำให้เลือดเราเป็นกรดพอเลือดเราเป็นกรดเนี่ยนะครับมันทำลายเนื้อเยื่อไปหมดนั่นคือเหตุผลที่เป็นแรงผลักดัน ว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้ทุกคนปลอดภัย เวลาเราเผาไหม้ก๊าซชีวภาพที่บ้านนะครับเราต้องคอยเปลี่ยนหัวเตานะเพราะว่ามันสึกมันกร่อนคำถามคือขนาดตัวจ่ายแก๊สยังสึกกร่อนแล้วถามว่าปอดเราสึกไหม นั่นคือเหตุผลที่ต้องเรียนนิดนึงว่าก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่อยู่ในก๊าซชีวภาพเมื่อเผาไหม้แล้วจะเกิดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยเป็นก๊าซพิษนั่นคือเหตุผลว่าถ้าเราจัดการมันได้โดยงานวิจัยอันนี้ที่คิดว่าพยายามจะทำเพราะหลังจากนี้แล้วผมก็คงจะวางมือแล้วอันนี้เป็นสุดท้ายก่อนที่จะไปปฏิบัติธรรมไปว่างั้นเถอะ
การปฏิบัติธรรมก็คือทำงานไปเรื่อยๆนะครับใช่ไหมครับนะวันนี้จะขาดไปไม่ได้ถ้าไม่มีคุณวสันดรชัย ใครรู้จักตบมือหน่อยนะครับนะจริงๆผมไม่รู้นะเนี่ยผมเพิ่งไปดูคนมาเมื่อคืน โอ้โห ไม่ค่อยดังเลย ทำไมถึงยอมกายพลีกายพลีใจมาร่วมกับโปรเจกต์นี้ครับท่านนายก
ครับผมวสันต์ดอนชัยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาวนะครับสำหรับโครงการของท่านรองศาสตราจารย์ดรวรนุชนะฮะที่จากทีมงานที่ผมสนใจ ก็คือตำบลท่ามะนาวเนี่ยจริงๆเรามีวิสัยทัศน์นะฮะเรื่องของตำบลแห่งพลังงานทดแทนส่งเสริมคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามีเรื่องของพลังงานทดแทนในตำบลเยอะมากนะครับโดยพัฒนาจากศักยภาพที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซลาร์เซลล์เรื่องแสงอาทิตย์นะครับเรื่องของพลังลมพลังน้ำเรื่องของพลังงานชีวมวล
ครับ
และอีกตัวหนึ่งที่เรามีศักยภาพก็คือเรื่องของชีวภาพนะแล้วเราก็ได้ร่วมกับทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนในการพัฒนาแก้ปัญหาเรื่องของกลิ่นจากฟาร์มสุกรเรื่องของแก๊สก๊าซในกระจุกพวกนี้ครับ ก็ทำเรื่องของระบบหมักแก๊สแล้วก็เดินท่อมาให้ชาวบ้านใช้นะที่ท่ามะนาวจ่ายอยู่ประมาณ500คนเรือนนะประมาณ
ทุกวันนี้เนี่ยในตำบลท่ามะนาวเนี่ยใช้แก๊สทุกครัวเรือนไหมครับทุกครัวเรือน
แก๊สชีวภาพครับ ประมาณ 60% ครับ
60%
ประมาณ500คนเรือนจาก900คนเรือนนะครับ
ครับ ครับผม
ก็คือเรามีการใช้เรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะแต่คราวนี้ในการทำแก๊สเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกเราเห็นจุดไฟติดมันมีเทนผสมจุดไฟติดก็คือใช้งานได้แล้วแต่ตอนหลังเราทราบว่ามันมีเรื่องของไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือก๊าซไข่เน่าที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ครับ ครับ
เราก็มีการดักจับบางส่วนก็คือในเรื่องของใช้ฝอยเหล็กใช้ก้อนดูดซับไฮโดรเจนซัลไฟด์
ครับ
แต่ของท่านอาจารย์เนี่ยท่านมาเสนอว่า เรามาเจอกันด้วยบุพเพสันนิวาส
นะ
ด้วยบุญด้วยกรรมต้องคุยกับปอมานะเรื่องวัด
ครับ ครับ
ให้พวกเราต้องมาเจอกัน ให้เรามาเจอกันนะ คราวนี้มันตรงกับประเด็นของผม แต่การดักไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เป็นอะไร ผมไปดักปลายทาง
ไปทาง
ใช้ก้อนดูดซับใช้หัวเหล็ก
เอาไปทางแล้วมันไม่ดีครับ
มันก็ดีแต่มันได้ระดับหนึ่ง ท่านดรเนี่ยครับอาจารย์ดรวรนุชเนี่ยเขาบอกว่าเอาเราดักที่บ่อเลยดีกว่าไหมนายกไม่ต้องให้มันเกิดเลย มันจะดีกว่า
อันนี้คือวันนี้เราจะมาดูแผนการคุมกำเนิด
ใช่ ใช่
ของแก๊สใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เฮ้ย
นะ ผมก็เลยว่าขอเข้าร่วมการกับท่านอาจารย์ทำโครงการ
เอาแล้ว
ถามท่านนายกนิดนึง
ก็เลยเป็นที่ไปที่มาวันนี้
พอดับปลายทางแล้วเนี่ย ปัญหามันยังมีอะไรอีกบ้างไป
ในปริมาณของไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่มันเกิดมาแล้วเนี่ยฮะเราดักจับถามว่าเรามันดักได้ 100% ไหมมันไม่ได้นะฮะมันก็จะมีไฟอยู่ก็คือมีกลิ่นติดไปนะที่เราเจอ
อ๋อ
สังเกตง่ายๆก็คือเราใช้เตาถ้าบางบ้านบ้านนอกอะเนาะมันจะมีสังกะสีต่ำๆอ่ะ
อ่า
อันหนึ่งคือสังกะสีฮะมันจะสนิมกินแล้วทะลุเลย
อ๋อ
มันสะสมทุกวันทุกวันนะครับผมอันนี้สังเกตง่ายๆเบื้องต้นนะ
อ่า ครับผม ครับผม
นอกจากเรื่องกลิ่นนะฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือมันออกมาแต่มันน้อยหน่อย
ใช่ครับผม
อยู่ในการควบคุมได้
มันน้อยแต่มัน
ครับ ก็
แต่ก็เป็นอันตรายนะ
อยู่ในบ้านด้วยตอนนี้
ใช่
มัน
มันสะสมไงอาจารย์
และความตายส่งไปหาที่บ้านตอนนี้
โอ้โห
น่ากลัวเลย
ของเราเมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกเรามีระเบิดอยู่ในบ้าน เมื่อกี้นี้บอกส่งความตายถึงบ้านไอ้ตกลงโปรเจกต์นี้มันดีหรือมันไม่ดีเนี่ยฮะ
นี่ไง ตอนนี้วิธีการในการจัดการเราจะจัดการยังไง
เอาแล้วเครียดแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญหัวหน้าโครงการดีกว่ามาเล่าสักนิดหนึ่ง
ทางรอดคืออะไรวิธีการของทางรอดอย่างนี้ดีกว่า
มีแน่นะ
มีแน่มีแน่
มั่นใจนะ
ครับผม
โอเค มาเราเรียนเชิญท่านอาจารย์วรนุชนะครับนะ คำถามในใจนะเมื่อกี้ผมคุยกันมา เรามานี่จะใช้ได้จริงไหมท่านนายกจะเอาไปใช้ได้หรือเปล่ากังวลแล้ววันนี้อาจารย์มาช่วยกันอธิบายนิดหนึ่งได้ไหมครับว่า กระบวนการในการทำมันเป็นยังไง เดี๋ยวขอเชิญชมวิดีทัศน์สักแป๊บหนึ่งนะครับนะเพื่อเราจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
แนวคิดในการควบคุมปริมาณแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่ต้นทางนั้น จะใช้วิธีการควบคุมสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ จากการศึกษาข้อมูลทราบว่าการกำจัดโดยทำให้เกิดการตกตะกอนหรือที่เรียกว่า precipitation ถ้าทำได้จะทำให้เกิดผลดีและรวดเร็วมาก คณะนักวิจัยจึงได้เสนอแนวคิดในการใช้น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมที่มีสารประกอบเหล็กเจือปนเป็นสารปรับสภาพเพื่อตกตะกอน นอกจากจะมีวัตถุประสงค์เพื่อตกตะกอนปริมาณซัลไฟด์ทั้งหมดที่ละลายในน้ำ และมีผลทำให้ปริมาณความเข้มข้นของก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่ละลายในน้ำไม่ถึงจุดอิ่มตัว แล้วยังมีผลต่อเนื่องทำให้ปริมาณความเข้มข้นของก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ในแก๊สชีวภาพมีค่าลดลงแล้ว นอกจากนี้ในการนำน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมที่มีสารประกอบเหล็กเจือปนมาใช้ ยังเป็นการนำของเสียกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งทำให้เกิดประโยชน์และลดค่าใช้จ่ายในการบำบัดน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรมอีกด้วย ดังนั้นวัตถุประสงค์หลักของการศึกษาวิจัยในโครงการนี้ เพื่อที่จะศึกษานวัตกรรมการควบคุมก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์จากกระบวนการผลิตแก๊สชีวภาพ โดยใช้น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมที่มีสารประกอบเหล็กเจือปน เป็นสารปรับสภาพแทนสารเคมี
เป็นไงครับหลับไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้นี้ในการทำงานนะ งงๆมากเลยอาจารย์
รู้เรื่องเดียวคือมีน้ำเสีย
มีน้ำเสียคุณครูดีกว่าเราทำอะไรกับไอ้กระบวนการเนี้ยเอาแบบง่ายๆนะภาษาง่ายสุดเลยนะ
ไม่เอาภาษานักวิชาการ
โอเคเอาเริ่มเลยครับง่ายๆ
ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะคะว่า ในแก๊สชีวภาพที่เราเห็นในแคปซูลในโดมเนี่ยจริงๆแล้วที่เราเห็นเนี่ยต้นกำเนิดเขาเนี่ยมาจากในนั้นมีบ่อหมักใช่ไหมคะเกิดที่ตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้น ถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมล่ะถึงมาเกิดขึ้นในน้ำตรงนี้เนี่ยเขามีต้นเหตุอยู่ที่ทำให้เกิดแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ปนอยู่ในนั้นเช่นโปรตีนที่ตัวนี้แหละถ้ามันทำปฏิกิริยากันปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเป็นส่วนที่เป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเกิดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นปุ๊บเนี่ยปรากฏเป็นไงมันอิ่มตัวเขาก็ต้องจำเป็นที่จะต้องหาที่อยู่ถูกไหมคะเขาก็ต้องพูดเกิดขึ้นอยู่ในแก๊สนี่คือสาเหตุที่มันเกิดขึ้นในแก๊สได้อย่างไรเพราะมันไม่สามารถละลายอยู่ในน้ำได้อีกต่อไปแล้วเพราะมันอิ่มตัวทำไงล่ะ ด้วยความรู้ที่เราสะสมมาถ้าเราใช้วิธีการหนึ่งนะคะเรียกว่าใช้การตกตะกอนของมันเนี่ยนะคะตกตะกอนแล้วเนี่ยถ้าทำได้ผลเยี่ยมมากเร็วมากเยี่ยมมาก เราก็ไปดูว่าเฮ้ยเราจะใช้อะไรดีล่ะที่จะเป็นตัวตกตะกอนตัวนี้ให้ได้ผลเร็วอย่างนี้ ปกติแล้วเนี่ยตัวสารองค์ประกอบที่ เราจะมาใช้เนี่ยคือจริงๆเราต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าตัวที่จะมากำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยต้องมีองค์ประกอบเหล็กเนี่ยเป็นสำคัญเพราะว่ามันเข้ากันได้พอดีนะคะเหล็กเนี่ยสารประกอบเหล็กมันเป็นขั้วบวกพูดง่ายๆภาษาไทยอย่างนี้นะคะไอตัวซัลเฟอร์เนี่ยมันขั้วลบมันจะเจอกันอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตกตะกอนได้ดีถูกไหมแต่ในท้องตลาดเนี่ยไม่มี บอกได้เลยว่าไม่มี เพราะฉะนั้นด้วยที่เราทำงานด้านนี้เยอะเนี่ยนะคะมีประสบการณ์ในทีมวิจัยของเราเนี่ยเราก็รู้ว่าโอ้ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่เราจะนำมาใช้ได้โดยไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลยเพราะว่าเราไปเอาน้ำเสียนะคะเรียกเป็นน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมแต่ไม่ใช่ว่าทุกๆโรงงานเอามาใช้ได้ไม่ใช่เราต้องดูว่าเป็นน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมที่มีสารประกอบเหล็กเจือปนโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเหล็กอย่างนี้นะคะ ก็เกิด
อาจารย์แล้วถ้าเกิดไปทำแล้วเนี่ยมันจะไม่ทำให้มีเทนลดลงป่ะ
อ๋ออันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะเป็นคำถามที่ดีมากในการที่เราไปดักจับตัวเนี้ยเราใช้สารประกอบเหล็กถูกไหมคะโดยธรรมชาติเนี่ยสารประกอบเหล็กเนี่ยมันมีเป็นไอออนบวกเป็นขั้วบวกขั้วบวกถูกไหมคะขั้วบวกเหมือนผู้หญิงผู้ชายพูดง่ายๆอย่างนี้แล้วกันแต่ว่าซัลเฟอร์เนี่ยเป็นขั้วลบเพราะนั้นมันก็มาเจอกันไม่มีเทนไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
เพราะว่าอาจารย์บอก อ่า
เอาอย่ายุ่งนะ
ไม่เกี่ยว
แสดงว่า
มีเทน
ไม่
มีเทนไม่ลด
ได้ไม่ยุ่งแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกัน
มีเทนยุ่ง
แสดงว่ามีเทนไม่ลดไม่กระทบต่อมีเทน
ไม่เกี่ยวไม่กระทบต่อมีทีนี้ถามว่า มาโยงว่าเฮ้ยและแก๊สหลักที่เราอยากได้มีเทนเนี่ยใส่ไปแล้วมันมีผลกระทบไหมตลอดระยะเวลาที่เราทำการศึกษาผลปรากฏว่าขออนุญาตบอกเลยนะคะว่าไม่มีผลกระทบต่อแก๊สมีเทนแต่อย่างใดและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะเดี๋ยวจะมีผลนะคะค่ะ
แสดงว่าอาจจะทำให้มีเทนมีปริมาณเพิ่มขึ้น
ค่ะตอนนี้ผลเราเป็นอย่างนั้นนะคะ
ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับเราต้องดูว่าผลในการทำมันออกมายังไง
ค่ะ
นะเดี๋ยวดูก่อนว่าผลเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวเชิญดูผลก่อนนะครับ
ที่อาจารย์บอกว่าผลเนี่ยมันดีจริงไหมอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ทำการศึกษาต่อเนื่องเดินเติมทุกวันเลยนะระบบของเราเดินระบบทุกวันคำว่าเดินระบบทุกวันคืออะไรเราเติมน้ำเสียมูลสุกรเข้าระบบทุกวันแล้วเราก็เติมน้ำเสีย จากโรงงานอุตสาหกรรมที่มีสารประกอบเหล็กเจือปนเนี่ยเข้าทุกวันเหมือนกันนะคะโดยช่วงที่เติมเวลาประมาณ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งโอเคนะคะทุกวันเลยแล้วเราก็วัดผลวันที่ 1ก่อนเติม 1,089 ppm นะคะถ้าจะเห็นว่าประมาณ 4 ชั่วโมงที่เราวัดนี่นะคะปรากฏว่าลดเหลือประมาณ 6.6 คือแทบไม่มีเหลือพูดง่ายๆกันละกันเป็นแบบนี้แต่วันที่ 2 ก็ลักษณะเดียวกันลักษณะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยจะเห็นว่า 2 ชั่วโมงใช่ไหมคะชั่วโมงครึ่งสองลดไปหมดตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาแก๊สชีวภาพต่อไปมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเรากำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ได้อย่างอื่นไม่มีปัญหา ค่ะค่ะเชิญเลยนะคะ
ครับผมว่าเมื่อกี้นี้ ไปสืบมา มีพี่ตัวแทนจากปตท.นะครับมีคำถามนิดนึง
ครับสวัสดีครับ
ดร.โดเรมอน
สวัสดีครับผมณัฐวัฒน์ เกศสุวรรณนะครับผู้จัดการส่วนเรียนรู้
ตบมือให้กำลังใจ
วิจัย ก่อนอื่นพอพูดเรื่องระเบิดเนี่ยทางปตทไม่สบายใจนะครับ เพราะว่าโดยหลักการทำงานของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ผมเกลียดเลย
แล้วก็หน่วยงานพลังงานที่เข้ามาเรื่องของก๊าซชีวภาพเนี่ยเราใช้เรื่องของ safety first คือปลอดภัยที่สุด พอดักที่ต้นทางเหล็กไปไหน เพราะว่าของเหลือจากกากตะกอนเนี่ยเรามาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพ ใช้ในการเกษตรเกษตรปลอดภัย แล้วถ้าเหล็กมันอยู่ในตรงนั้นเนี่ยมันมีผลไหม กับปุ๋ยที่จะไปใช้ อันนี้นะครับ อันนี้ถามเพื่ออยากรู้นะครับ แล้วก็ สารประกอบที่มีเหล็ก ถ้า เราเอามาใช้เนี่ย เราจะหาได้ที่ไหนนะครับขอบคุณครับ
ครับเยี่ยมครับเป็นคำถามที่ค่อนข้างละเอียดลึกไปทางวิชาการนะครับ ในทางทฤษฎีนะครับซัลไฟด์จะอิ่มตัวได้เนี่ยนะครับเกิดเป็นแก๊สได้ในทางทฤษฎีจะต้องใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะ ประมาณ 3,000 มิลลิกรัมต่อลิตรในน้ำนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยฟาร์มหมูจริงๆแล้วเนี่ยมีตัวซัลไฟด์ทั้งหมดในน้ำมันมีอยู่แค่ 4 มิลลิกรัมต่อลิตรในน้ำน้อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าตัวซัลไฟด์ทั้งหมดซึ่งต้องคุยกันในแง่ทางวิชาการเนี่ยตัวซัลไฟด์มีปริมาณต่ำเหล็กก็เลยใช้น้อยมากนะครับพูดตรงๆคือ ถ้ามีซัลไฟด์อยู่ 4 นะครับ เหล็กก็จะถูกใช้ประมาณไม่เกิน 10 มิลลิกรัม งั้นในน้ำหนักเนี่ย 10 มิลลิกรัมต่อลิตรถือว่าเหล็กมีน้อยมาก ซึ่งเมื่อตกตะกอนแล้วเป็นเหล็กซัลไฟด์นะครับเมื่อเราไปตากแห้งจะกลายเป็นเหล็กซัลเฟต ผลกระทบน้อยมากนี่คือพูดตรงๆแล้วผมคุยกับอาจารย์วรรุจว่ามันมีผลต่อเนื่องของการวิจัยที่ต่อเนื่องไปอีกซึ่งหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงในแง่ของหลักการแต่บอกได้เลยผลกระทบน้อยมากเพราะเนื่องจากตัวซัลไฟด์ที่อยู่ในน้ำในฟาร์มหมูจริงๆต่ำกว่า เรียกว่าไม่เคยมีทฤษฎีเรื่องนี้เพราะไม่ใครมีเคยวิการวิเคราะห์เรื่องนี้จริงๆโอเค
ข้อที่สอง น้ำเสียมายังไง
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับเพลินผมทำเกี่ยวกับเรื่องน้ำเสียมาก็จริงๆมีโรงงานมาขอความช่วยเหลือเยอะ นะครับโรงงานเหล็กที่ผมไปคุยกับเขาเนี่ยก็เป็นระดับมหาชน เขาทำเส้นลวดเหล็กสำหรับล้อรถยนต์ทุกวันนี้ก็คือเขาจะเอาลวดเนี่ยไปล้างด้วยกรดงั้นเขาจะมีปริมาณน้ำเสียเยอะมากเขาส่งไปบำบัดสมัยก่อนคิวละ 10,000 บาท ตอนนี้เผลอคิวละประมาณสัก 2-3 พัน นะครับทุกวันนี้คือเขาก็ปวดกะโหลกเพราะว่าเขาจะต้องหาวิธีลดค่าใช้จ่ายให้ได้ทำยังไงให้ได้นะครับเป็นไงเพราะฉะนั้นตอนนี้มีฟรี นะครับบอกได้เลยมีฟรีซึ่งจริงๆการจะขนน้ำเสียของเขามาต้องขอความร่วมมือกับกระทรวงอุตสาหกรรมเพราะว่ามันเป็นข้อกฎหมายเรื่องการขน เวสนะหรือของเสียออกจากโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเรื่องนี้ไม่ยาก ถ้าปตท.เข้ามามีส่วนแล้วอบต.หรืออำเภอขอไปนะมีปริมาณเหลือเฟืออย่างที่ผมบอกเพราะว่าเราใช้ปริมาณน้อยมากเมื่อเทียบกับ ขนาดของระบบน้ำเสียถ้าทางท่ามะนาวเริ่มต้นอันดับแรกดังครับดังระเบิดแน่นอนเพราะว่านี่ถือเป็นครั้งแรกที่มีการเอาน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมมาบำบัดของเสียนี่ถือเป็นครั้งแรกที่เป็นรูปธรรมจริงๆที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับผม ได้ข้อมูลที่ เรียกว่าโอเคนะครับตามหลักวิชาการผมก็ไม่มั่นใจนะครับ
แต่ผมเข้าใจอย่างหนึ่งคือ ลบกับลบกลายเป็นบวก
น้ำเสีย
คณิตศาสตร์เราพูดถึงคณิตศาสตร์
เอาแล้ว
ของเสียบวกกับของเสียกลายเป็น
ของดีอ๋อ
นี่คนคณิตศาสตร์ คนคณิตศาสตร์คิดอย่างนี้
เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่คิดเงี้ยครับนะ อันนี้ก็คือสิ่งอย่างหนึ่งว่าเรามีอยู่แล้วใช้อยู่แล้วเราจะเอามาประยุกต์ใช้ยังไงนะครับ ท่านนายกครับจากที่ท่านได้ร่วมกระบวนการมาทั้งหมดเนี่ยนะเอาความรู้สึกเลยของท่านนายกท่านคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นไปได้ไหม
ท่ามะนาวโมเดลก็เป็นต้นแบบหลายอย่างที่ทางปตท.ไปขยายร่วมกับทางท่ามะนาวนะในทั่วประเทศไปทุกหมดเลยนะครับ ในส่วนของอาจารย์เนี่ยก็มองว่า ผมดูแล้วมันลงทุนไม่ค่อยสูงนะฮะต้นทุนไม่ได้สูงมากแค่เอาน้ำเสียจากโรงงานอาจจะมีเรื่องการขนส่งที่เป็นค่าใช้จ่ายสูงแต่กระบวนการมาใส่เนี่ยมันเป็นระบบอัตโนมัติ
ครับ
ที่อาจารย์ออกแบบแล้วคือมันเติมมันเองนะครับเข้าไปในระบบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเนี้ยมันจะเกิดประโยชน์เราก็เลยมองและคุยอาจารย์แล้วว่าท่ามะนาวก็จะเป็นต้นแบบอีกที่หนึ่งนะฮะที่มีการเอาของเสียจากโรงงานเนี่ย มา ลดเรื่องของปริมาณไฮโดรเจนซัลไฟด์ในบ่อแก๊สจากต้นทางเนี่ยครับ มันได้มันก็จะเป็นประโยชน์กับที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยว่าจะทำที่ท่ามะนาวก่อนซึ่งดูแล้วต้นทุนไม่เท่าไหร่นะครับพอท่ามะนาวโอเคก็จะขยายไปเครือข่ายของเราจากทั่วประเทศครับ
ผมถามนิดหนึ่งว่าเห็นว่าตอนนี้ในตำบลเราเนี่ยยังผลิตก๊าซไม่ได้ครบทุกคนเลย
ใช่ครับ
แล้วท่านนายกมีแนวนโยบายหรือมีแผนไหมว่าจะทำให้ครบทั้งตำบลทั้งทุกครัวเรือน แล้วก็ไอ้มูลสุกรอย่างเดียวถ้ามันไม่พอแล้วจะทำยังไง ครับ
คือเป้าหมายเราเนี่ยจะสร้างทั้งตำบลให้ครบ 100% นะครับแต่ด้วยบางกรณีเนี่ยมันจะ 100% ก็คงยากนะครับอย่างเช่นห้องแถวตึกแถวเนี่ยมันไปยากนะฮะเดินท่อแก๊สอันที่สองคือบางบ้านเนี่ย บ้านนอกอาจารย์ อยู่นู่นเดินสายเป็น3 กิโลมีอยู่หลังเดียวเงี้ยครับมันเรียกว่าความคุ้มค่ามันไม่ไหวไม่พอ
ไกล อ๋อมันไกลเกินใช่ อ่า
นะครับในเรื่องของเดินท่อแก๊สไปไกลตรงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องดูว่าตรงไหนที่เป็นชุมชนเนี่ยเราก็เน้นไปก่อนนะครับก็คือเดินจ่ายให้ครบคราวนี้ในปริมาณแก๊สเนี่ยตอนนี้เรามีบ่อ ขนาด800คิวใหญ่สุดเนี่ยก็คือ1บ่อ500คิว1บ่อ300คิว2บ่อแล้วก็100คิวอยู่ประมาณ6บ่อ200คิวอีก1บ่อนะครับมีปริมาณแก๊สต่อวันก็คือประมาณ 1,500 คิวแก๊สต่อวัน
ครับ
นะครับ1ครัวเรือนใช้ประมาณ1คิวแก๊สต่อวันต่อครัวเรือน
เราก็ได้1,500บ้านโดยประมาณ
เราสามารถจ่ายแก๊สให้เกษตรกรได้ถึง 1,500 ครัวเรือนต่อวันนะแต่ว่าครัวเรือนเรามีอยู่ประมาณ900ครัวเรือน
ยังไง
แต่ใน
ยังไงก็เหลือครับ
ครับเหลือในกระบวนการแก๊สหุงต้มนะแต่ปัจจุบันเนี่ยพูดตรงมันเหลือต้องโบทิ้งอย่างเดียวเพราะว่ามันไม่มีที่กักเก็บนะเราก็เลยสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาใช้งานนะฮะซึ่งได้รับทุนจากปภ.นี่แหละ
ครับ
เอาไปสูบน้ำการเกษตร
อื
ก็ใส่
อ๋อ
ม
เครื่องยนต์ครับผมตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว สามารถจ่ายน้ำให้เกษตรกรได้ประมาณ 1,200 ไร่นะครับ ไปสูบน้ำลดการใช้พลังงานไฟฟ้า อันที่สองก็เป็นวิจัยร่วมกับทางมหาลัยนเรศวรก็คือ
ครับ
พอมันใส่เครื่องยนต์ได้ไปปั่น หอยโข่งก็เป็นเครื่องสูบน้ำ
ครับ
ไปปั่น generator มันก็เป็นเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า
ก็เป็นไฟ ใช่
ก็เอามาใช้ในสำนักงานใช้เองตัวเล็กๆ
ตอนนี้ก็ที่นี่ก็ผลิตเป็นโรงไฟฟ้าพลังชีวมวล
ใช่ครับ
อีกระดับหนึ่ง
กับเครื่องสูบน้ำด้วย
โอ้ มาเดี๋ยวสุดท้ายนิดนึงเชิญชวนนิดนึง นะครับ
ครับผม จริงๆแล้วก๊าซตัวนี้มันเกิดจากกระบวนที่อาจารย์เล่ามาครับก็คือของสิ่งมีชีวิตเรามาหมักแล้วมันเกิดแก๊สขึ้นมาทุกที่ เพราะฉะนั้นอย่างอำเภอชัยบาดาลเราตอนนี้กำลังเน้นเรื่องของขยะอินทรีย์ใช่ไหมฮะขยะ ที่เป็นอินทรีย์เอามาหมักใส่ถังหมักพวกนี้ก็เกิดแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ทั้งกันทุกทั้งหมดแหละครับเพราะฉะนั้นถ้าชุมชนไหนหมู่บ้านไหนสนใจอยากจะทำเนี้ยนะครับเรายินดีไปสอนและติดตั้งระบบให้ครับ
โอเคครับก็ขอบพระคุณมากเดี๋ยวฝากนิดนึง
ครับ
ผมว่าปตท.นะฝากผลงาน ฝากใจฝากไว้หลายๆอย่างตบมือให้ตัวแทนของปตท.หน่อยครับสุดยอดมาก
ท่านยังอยู่กับเราตั้งแต่ปี 52 ในโอกาสนี้ต้องขอบคุณนะฮะท่านอาจารย์ดร.วรุณและทีมงานทางวิทยากร แล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวทั้งท่ามะนาวทั้งอำเภอใกล้เคียงในอำเภอชัยบาดาลนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับแล้วมีอะไรที่ทางท่ามะนาวจะสามารถช่วยเหลือท่านได้นะครับ หรือจะมาเป็นเครือข่ายกับเราเราก็ยินดีนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ และผมอาจารย์วรวิทย์นะครับและพี่ภาสกร พวกเรามีอะไรแซวไปเยอะเหมือนกันนะครับแซวเยอะตั้งแต่ท่าน
แซวจนหมดแรง
หมดแรงแล้วผมกราบขอโทษด้วยท่านนายกนะครับ นะท่าน พ่อมหา <laughs> ท่านพี่ม่อนนะครับนะและทุกท่านนะครับมีอะไรผิดพลาดประการใดผมล่วงเกินท่านใดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้ก็ทีมงานขอ ลาด้วย ใจและไมตรีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ